ยังเป็นพนักงานเสิร์ฟจนๆอยู่อะ
วันนี้ฉันเห็นแนทขึ้นรถไปกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
เรารีบไปช่วยแนทกันเถอะ
แล้วมาทำอะไรตรงนี้อะ
ร้านอาหารหรูๆสำหรับพี่ไง
เธอยังไม่สำนึกอีกเหรอ นี่ถ้าไม่ได้เฟิร์สเขาเนี่ย ป่านนี้เธอจะเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่นี่มันสวยจริงๆเลย ไม่รู้ว่าคนแถวเนี้ยจะมีปัญญาได้ใช้หรือเปล่านะ
ฉันไม่มีปัญญาซื้อแบบแกหรอกแนทฉันก็มีเท่าที่ฉันใช้อยู่แล้วแหละ
ก็จริงอย่างที่มันพูดแหละแก อย่างนางเฟิร์สอะเทียบรัศมีเพื่อนฉันไม่ได้หรอก
บ้าเขาฟังแกก็พูดเกินไป แต่แกดูสิ พี่โดสเนี่ยเขาทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังใจดีซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ให้ฉันใช้ฟรีๆเลยนะ แกดูสิฉันจะหาผู้ชายดีๆแบบนี้ได้จากที่ไหนอีกอะ
แต่แกก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่าเขารวยแค่เปลือกนอกหรือเปล่า
นี่หุบปากไปเลยนะอย่ามาว่าแฟนเพื่อนฉันในอนาคต แนทอะทั้งสวยทั้งตาถึงขนาดเนี้ย ใช่ไหมเพื่อน
แน่นอนอยู่แล้วเขาฟัง นี่แก แต่วันเนี้ยพี่โดสอะเขาจะมารับฉันไปกินอาหารข้างนอกด้วย ฉันว่าต้องเป็นร้านอาหารหรูแน่เลยอะ
หุยจริงเหรอ งั้นแกแต่งตัวดีๆนะ เอาให้ปังๆไปเลย
เหรออืมไปไปปังๆเลยนะ งั้นฉันไปแต่งตัวก่อนนะ
เจอกัน
ปล่อยแนทไปแบบนี้จะดีหรอ
แกไม่ต้องอิจฉาเพื่อนฉันเลย นี่ แล้วก็ฝากซักผ้าด้วย
อ้าวแนท
อ่ะโจ้ ไม่เจอกันนานสภาพยังดูไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมยังไงอะ
ก็ยังเป็นพนักงานเสิร์ฟจนๆอยู่อ่ะ นี่เลิกกันไปตั้งนานแล้วชีวิตไม่คิดจะมีอะไรดีขึ้นบ้างเลยเหรอ
นี่แนทคือจริงๆแล้วฉัน
พอหยุดไม่ต้องพูด คือพอดีว่าฉันกำลังรอหนุ่มหล่อสปอร์ตใจดีเขาจะมารับฉันไปเดทอะ มาละ ไปก่อนนะ
ทำไมไอ้หมอนั่นหน้าคุ้นๆจัง
รู้สึกใจคอไม่ดีเลยอะ แนทแนทแนทคบใครไม่คบไปคบไอ้เสือผู้หญิงแบบนั้น
ไงเฟิร์ส
โจ ตกใจหมดเลย แล้วเป็นไงมาไงถึงมาได้เนี่ย ไม่เจอกันเลยนะตั้งแต่
ฉันสบายดีอะ ช่วงนี้ก็การงานการเรียนก็คงที่ละ
ดีแล้วแหละชีวิตคงที่ก็ดีแล้ว
เออวันนี้ฉันเห็นแนทขึ้นรถไปกับใครก็ไม่รู้อ่ะ หน้าคุ้นๆ ใครนะ
ก็ยายแนทนะสิตอนเนี้ยมันไปหลงเสน่ห์ไอพี่โดสอะไรนั่นน่ะ ไม่รู้ไอพี่โดสนั้นไปหลอกอะไรมัน
ฮะไอพี่โดสไอเสือร้ายที่มันชอบหลอกผู้หญิงทั่วมหาลัยเนี่ยนะ
ใช่ เนี่ยตอนเนี้ยฉันเป็นห่วงแนทมากเลยอะ เราจะทำไงดีอะโจ
เฮ้ยนั่นมัน รถไอพี่โดสนี่
ใช่จริงๆด้วยอะ แล้วนั่นมันจะขับไปไหนเนี่ย
เฮ้ย ทางนั้นเป็นทางเปี่ยวนี่
หรือว่า โจ้เรารีบไปช่วยแนทกันเถอะ
เดี๋ยวนะพี่โดส ไหนบอกว่าจะพาแนทไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรูไงแล้วมาทำอะไรตรงนี้อะ
ก็นี่ไงน้องแนท ร้านอาหารหรูๆสำหรับพี่ไง ไปไหนน้องแนท พี่จะไปไหนจ๊ะน้องแนท ไปของพี่ซะดีๆ
หยุดนะเว้ย
ยุ่งอะไรด้วยวะ หน่อยนะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้โจ้ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่
โจขอบคุณมากเลยนะ เฟิร์ส ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่เชื่อที่เธอเตือนอะ ยกโทษให้ฉันนะ โจ ที่ผ่านมาฉันขอโทษนะ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหม ฉันคิดถึงโจอยู่ตลอดเลยนะ นี่โจ ออกไปจากชีวิตฉันเลยนะ ถ้านายยังต้องทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟหาเงินส่งตัวเองเรียนเนี่ย ฉันจะฝากชีวิตไว้กับคนอย่างนายได้ยังไง
แนทฟังโจ้ก่อนนะ ฟังก่อน
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ ไปกันเถอะโฟก เหม็นกลิ่นน้ำยาล้างจานอะ
แนท แนทฟังโจ้ก่อนสิแนท ไม่ คนที่ชอบดูถูกคนอื่น ฉันไม่เอามาเป็นแฟนหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอรู้ไหม ทำไมฉันถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟ เพราะฉันช่วยงานครอบครัวไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ แม่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน PS Restaurant
ฮะ นี่นายเป็นลูกของซอแอนธุรกิจพันล้านเหรอ
ก็ใช่นะสิ ทีนี้ถ้ารู้อย่างนี้แล้วอ่ะ ยังจะดูถูกฉันอยู่ไหม
โจ ฉันขอโทษนะ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ
พอเถอะแนท ตอนที่มีคนดีๆอยู่ก็ไม่รู้จักรักษา แล้วตอนนี้มาโหยหา น่าสมเพชว่ะ
นี่ อย่ามายุ่งได้ไหมเฟิร์ส
นี่แนท เธอยังไม่สำนึกอีกเหรอ นี่ถ้าไม่ได้เฟิร์สเขาเนี่ย ป่านนี้เธอจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เธอจะไปไหนก็ไปไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอละ
แต่ว่าอย่างน้อยก็ไปส่งฉันที่หอหน่อยได้ไหมล่ะ เฟิร์ส ยังไงเราก็อยู่หอเดียวกันนะ
ไม่ได้ ทำไมแกไม่ให้ผู้ชายรวยๆไปส่งล่ะ
เฮ้ยโถ่เว้ย เดินกลับเองก็ได้
โจ้ นายนี่กล้าหาญมากเลยนะที่กล้าปฏิเสธแนทอะฉันรู้นะว่านายยังรักแนทอยู่
ฉันก็แค่เลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตอะอะไรที่มันไม่ดี ฉันก็แค่ตัดทิ้งไปแค่นั้นเอง ไป เราไปกินข้าวร้านพี่แม็กกี้กันดีกว่า
เอาดิ วันนี้ร้านพี่แม็กกี้ทำหมูกรอบด้วยนะ ไปปะ
ไปดิ เฮ้ย เดี๋ยว
ฮะ
แกลืมนี่เปล่า
เอ้ยพัดลมของเราไปเลยมาเร็ว